ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ พบกับผมพี่ดาคนเดิม เพิ่มเติมคือความน่ารัก เรื่องที่ 3 ส่วนประกอบของพืช น้องๆพอจะทราบไหมครับ ว่าพืชเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ถ้าหากยังไม่ทราบแล้วก็ วันนี้พี่ดาจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าส่วนประกอบของพืชนั้นมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือผล ผลนั้นคือส่วนที่เจริญเติบโตออกมาจากดอก ภายในอาจจะมีเมล็ดหรือว่าไม่มีเมล็ดก็ได้นะครับ ต่อไป ดอกประกอบด้วยกลีบเลี้ยง กลีบดอก แล้วก็เกสร ใบคือส่วนที่แยกออกมาจากกิ่ง มีลักษณะแตกต่างกันออกไป ทำหน้าที่ปรุงอาหารแล้วก็คายน้ำ ลำต้นทำหน้าที่เป็นทางลำเลียงน้ำและอาหารจากรากไปสู่ใบ และส่วนสุดท้ายก็คือราก เป็นส่วนที่อยู่ด้านล่าง หรือว่าใต้ดิน ทำหน้าที่ยึดพยุงลำต้นให้ติดกับดิน ดูดน้ำและอาหารไปลำเลียงส่วนต่างๆของต้นไม้นั่นเองครับ ต่อไปให้น้องๆดูภาพแล้วมองส่วนต่างๆของพืช แล้วฝึกเขียนคำศัพท์พีและฝึกอ่านกันนะครับ ต่อไปให้น้องๆนำส่วนต่างๆของพืชมาปะติดลงในภาพ ช่วง English Today Hello everyone ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่วงคำศัพท์น่ารู้กับพี่ดาคนเดิม เพิ่มเติมคือความน่ารักสำหรับวันนี้คำศัพท์น่ารู้ที่พี่ดาจะมาสอนน้องๆ ขอเสนอคำว่า
P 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 pl and plant ต้นพืช P pl and plant ต้นพืช P P A N pan กระทะ P P N pan กระทะ P P pan กระทะ P P A N pen ปากกา P P N pen ปากกา
ก็จบกันไปแล้วกับบทเรียนของเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับน้องๆ บ๊ายบาย